สวัสดีครับพบกับผมแจ็คครับ วันนี้เราอยู่กับกางเกงใส่เที่ยว กางเกงลำลอง ของ adidas ครับลายทหารด้านหลังตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับ ต้องบอกกันนะครับกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงใส่ลำลองใส่เที่ยวนะครับเป็นกางเกงขาสั้น ความยาวก็จะอยู่ประมาณ 8 นิ้วครับเป็นกางเกงที่เอาไว้ใส่ลำลองใส่เที่ยวของ adidas อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับ ผมก็ สั่งมาใช้มานานแล้วครับ ตัวนี้ประมาณ 2 ปีแล้วครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่า ส่วนใหญ่จะใส่แต่ขายาวของ adidas ครับ เป็นชุดวอร์ม แล้วก็เป็นชุดเที่ยว ตัวนี้ก็จะเอาไว้ใส่เวลาวันหยุดว่างๆสบายๆใส่เล่นอยู่บ้านครับ ก็อาจจะไปใส่เที่ยวบ้าง ก็จะเป็นเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นตัวนี้ครับ แล้วก็รองเท้าผ้าใบ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังครับ ลองดูครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นแคมเปญของทาง adidas นะครับ ก็คือ เมื่อช่วง สักปี 2020 อะครับ เขาจะออกแคมเปญ ขยะในทะเล ก็คือนำขยะทะเลมาถักทอเป็นใยผ้าเพื่อมาทำเป็นผ้าในการตัดเย็บเสื้อผ้าของ adidas นะครับ นี่ก็ตัวนี้ก็จะมี นี่ครับเพื่อนๆดู ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ เห็นไหมครับ โลโก้รูปโลก นำขยะในทะเล มาถักทอเป็นผ้า ก็คือรักสิ่งแวดล้อมครับ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ตรงนี้ แล้วก็จะมีโลโก้สีดำอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ครับ ตรง ใต้ขอบยาง ใต้ขอบยางยืดเนี่ยครับ ก็จะมีโลโก้ตรงนี้ แล้วก็จะเป็น สกรีน adidas ตรงนี้ครับ 1 2 3 ครับ ตัวนี้จะเป็นเป้าแบบก็คือ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้เป็นเย็บหลอกเฉยๆก็คือ เวลาจะเข้าน้ำท่านชายก็ดึงลงเหมือนเดิม <laughs> อันนี้เป็นแค่หลอกครับ ด้านในก็จะเป็นป้ายแท็กนี่ครับ เป็นป้ายแท็ก ก็คือตัวนี้ไม่มีซับในนะครับ เป็นโล่งๆแบบนี้เลย ก็คือเป็นตัวเดียวเลย ด้านในก็จะมีป้ายแท็กนี่ครับ อันตัวนี้เป็นไซส์ S ก็คือเป็นหัวยางยืดไซส์ S นี่ก็จะเป็นป้ายแท็กต่างๆครับ วิธีดูแลรักษาเป็น ทั่วๆไป มีเชือก ตัวนี้ก็จะมีเชือกเป็นสีส้มครับ เอาไว้ดึงเวลารัด แต่ตัวนี้ยังแน่นกระชับอยู่ครับ ยังไม่ต้อง รัดเชือก เพราะว่ามันยังยางมันยังดีอยู่ คุณภาพยางของ adidas ต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างดี ก็คือ หายห่วงครับ 2-3 ปีนี้ใส่ไปเถอะ ไม่มีย้วยครับ ก็จะมีกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็จะเป็นซิป นี่ครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็นซิปเลยทั้งสองข้าง ใส่ของได้ใส่โทรศัพท์ ใส่บัตร ใส่เงินเล็กน้อยๆครับ ได้เลย ลายก็จะเป็นลายตัวนี้จะมีทั้งหมด2สีนะครับ ก็คือจะมีลายสีเทาดำเนี่ยเทาดำขาวเนี่ยเป็นลายพรางเทาดำกับลาย ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเขียว แต่ผม มันเหลือสีเดียวครับ ตอนนั้นมันเซลล์ <laughs> ราคาเต็มอยู่ประมาณ 1,600 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ผมได้มาในราคาแบบราคาโปรที่ช่วงเขาลดเยอะๆครับ ที่สั่งหลายๆชิ้นก็จะผมสั่งมาเหลืออยู่ 800 ครับ ก็คือถือว่าได้ราคาถูก แล้วก็ ใช้งาน เนี่ยถึงทุกวันนี้ก็ประมาณ 2 ปีแล้ว ก็ถือว่ายังสภาพดีครับ ใช้ได้ดี 100% ก็อยู่ประมาณ 80-90 เลยครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูด้วยว่าความยาวใส่แล้วเท่ไหม ไปพร้อมแล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยครับ ไป นี่ครับเพื่อนๆใส่แล้วก็จะประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือพอดีเลยเลยหัวเข่ามานิดนึง ก็ถือว่า ไม่สั้นไม่ยาวเกินไปครับ ใส่กับรองเท้าผ้าใบเท่ๆ เสื้อยืดตัวหนึ่งก็เที่ยวได้แล้วครับ สบายๆ นี่ก็จะเป็นด้านข้างครับ ก็จะประมาณนี้ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ต้องดูของ Outlet ใน แอป adidas นะครับ อาจจะมี ตัวนี้ก็ สามารถซักได้ตามปกติเลยนะครับ ก็คือซักเครื่องได้ แล้วก็ตากแดดก็ได้ ตากในร่มก็ได้ เพราะว่าผ้ามันเป็นเหมือนจะเป็นออกกึ่งๆผ้ากีฬาครับ ก็คือเหมือนจะแห้งเร็วอยู่ ก็คือไม่จำเป็นต้องตากแดด จะจัดก็ได้ ซักเครื่องแล้วก็ ตากในร่มก็ได้ครับ เพื่อถนอม จะได้ใช้งานได้นานๆ สุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรให้ฟังอีก ก็ติดตามได้นะครับ หรือว่าใครใส่ของ adidas อยู่พูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยน จะให้คอมเมนต์ไม่ใช่ จะให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้ามีก็จะรีวิวให้เลยครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วิ่งให้สนุกนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย